หนูเมื่อคืนน่ะดีสนุกกว่าอีกตอนนี้ไม่มีท่าป้า
ถอยไปอีกถอยไปอีกไม่เห็น กล้องมันกว้าง กูถอยจนติดกำแพงแล้วเนี่ยเอาจะเต้นรีบเต้นเดี๋ยว
ป้าอย่าพึ่งป้าไม่ต้องอันนั้นถ่ายหรอก
เออ เพลงมันจะหมดแล้วเอาใหม่ก็ได้มา
ป้า
พร้อมก็บอกเร็วๆ
โอ้โหตลกว่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดีกว่าตอนหนูเต้นอะอยู่บ้านอะ
เออเร็วๆอีปานามามึงจะหลายเรื่อง
มันเต้นแบบเนี้ย
เออฉันเห็นอยู่ในวิดีโอเมื่อคืน เออน่ารักดีว่ะ ที่ไปเรือทำไมไม่เต้นวะ
หนูเต้นไม่เป็นแล้ว ป้าดิหนูเวลาถ่ายแบบนี้หนูไม่กล้าก่อน
พร้อมเมื่อไหร่บอกแล้วกันกูจะนอนคอย แต่เพลงนี้เขาฮิตกันเหรอ
แล้วป้าอย่าพึ่งนะพอมันเต้นแล้วมันก็จะเต้นไปแบบนี้แบบนี้แต่หนูไปเต้นไม่ได้มันติดข้างฝาไง
ก็มึงก็ตะแคงมาทางนี้เดี๋ยวเต้นมาทางหน้าต่างแล้วก็เต้นออกไปทางประตูดิมึงก็ตะแคงดิเฮ้ย
เอา
มึงก็หันตูดใส่จานกูนั่นแล้วหันหน้าใส่ตู้เย็นมึงก็จะเต้นไปซ้ายไปขวาได้แล้ว
มันเต้นแบบนี้แล้วมันขยับไปแบบนี้แล้วก็แบบนี้ ป้าหนูเต้นไม่เป็น
ให้ไวกูนั่งจะหลับแล้วเนี่ย
เอาไหม
เอาไปแปดใหม่แล้วเนี่ย
แบบนึงนะหนูทำท่ามันเต้นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้สองรอบแล้วก็ขยับแบบนี้แล้วก็ขยับแบบนี้แล้วก็ เต้นแบบนี้แล้วก็เต้นแบบนี้ น่าเกลียดอ่ะ เอามา
บาเกอรี่สักกระป๋องไหมมันจะได้ไหล
ป้าเพลงมาอะไรวะ
โอ้มึงนี่ลีลาเยอะมากเลยเว้ย ให้ไวเถอะเดี๋ยวกูจะไปตำน้ำจิ้มแล้วนี่เร็วๆ แล้วมันก็เต้นสวยนะท่าเนี้ยไปเต้นในเทคน่ะ ไปเรือกันไหมเราสองคนไปนอนค้างคืนไหม ให้ไอพินมันช้ำใจเล่น
แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบ
<laughs> ท่าอะไรนะท่าซักผ้าเหรอหรือท่าตากผ้าเหรอั
ม นคือว่าเขาจะให้มันหนูทำไม่เป็นมันต้องก้มอ่ะมันก็หมุนแบบเนี้ยแล้วก็หมุนไปแบบเนี้ยหนูทำไม่เป็นป้าทำอะไรอยู่เนี่ย เอายังไงถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายเลยเอาเลย เอาไวๆจะหลับตายคาจอแล้วเนี่ย
มันจะพื้นที่ไม่พอ
มันก็สวยอยู่มึงหัวเราะทำไม
พื้นที่มันไม่พอเพราะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
มึงหันตูดมึงหันเป็นไหมหันตูดใส่ที่ล้างจานน่ะแล้วมึงก็ตะแคงไปตรงหน้าต่างมาป้าแล้วก็ตะแคงออกไปทางออกน่ะ มึงจะเอาที่กว้างแค่ไหนวะ เออ มึงดูที่เนี่ยกว้างจน เออว่าเราเอาท่านี้ไปเต้นเอาท่านี้ไปเต้น ที่เรือซินเดอเรลล่ากันเถอะ
ทำไม
เราไปเที่ยวซินเดอเรลล่ากันเถอะ
ทำไมเหรอ
เอาท่านี้ไปเต้นเราก็ซ้อมกันไงสองคนอีป้าหลาแล้วเราก็ไปเต้นอยู่หน้าเวทีกันสองคนเราไงพอดีแล้วก็เตะเอากินพื้นที่ขนาดนั้น แล้วไปนอนเรือคืนหนึ่งไหม
มาพอแล้ว